ครูครับทำไมกาวกลายเป็นกระดาษครับ เพื่อนๆมาดูกันเร็ว ใช่กาวที่เราทำเมื่อวันกันไหมที่เรา
เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับกาวและเกิดคำถามขึ้นมากมาย คุณครูและเด็กหาข้อสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กอยากรู้ คำถามที่เด็กอยากรู้คือ กาวผลิตมาจากอะไรได้บ้าง
หนึ่ง กาวทำมาจากอะไร สอง ถ้าเรา เอาน้ำ ไปหยดที่กาวแห้ง จะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ สาม กาวชนิดไหน เหนียวที่สุด
คุณครูจึงชวนเด็กๆสนทนาวัสดุที่ใช้ในการทำกาว จึงไปค้นหาคำตอบโดยการสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้าน และค้นหาจากอินเทอร์เน็ต เด็กและครูจึงตกลงร่วมกันว่าจะแบ่งกลุ่มเป็น 3 กลุ่ม แต่ละกลุ่มช่วยกันเตรียมวัสดุในการทำกาว กลุ่มที่ 1 ทำกาวจากแป้งข้าวเหนียว กลุ่มที่ 2 ทำกาวจากแป้งข้าวโพด และกลุ่มที่ 3 ทำกาวจากแป้งมัน
หนึ่งถ้วยตวงค่ะ หนึ่งนะ น้ำเดือดใส่ลงกระทะได้เลยค่ะ
แล้วก็คนไปทางเดียวกันสังเกตการเปลี่ยนแปลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงคนค่ะเยอะ คน
ทั้ง 3 กลุ่มออกแบบการทดลอง โดยใช้อัตราส่วนของน้ำและแป้งในปริมาณที่เท่ากัน
หอมไหมมีกลิ่นหอมไหม
มีค่ะ
มีกลิ่นหอมเหมือนอะไร หอมเชียว คนไปทางเดียวกัน เริ่มการเปลี่ยนแปลงหรือยังคะลูกดูสิ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
เป็นยังไงแล้วเป็นสีอะไรแล้ว
สีขา
ขาวแบบไหนแล้วลูกใสหรือขุ่นดูให้ดี
ว ขุ่นค่ะ
สีขาวขุ่น
150 มิลลิลิตรตวงแป้ง1ถ้วยตวงค่ะ
เชิญค่ะ
เหมือนกินข้าวโพดค่ะ
สี
และสีมันก็จะออกใสๆ
อ๋อ
น้ำ150 มิลลิลิตรตวงแป้งหนึ่งถ้วยตวงครับ
ลูกสังเกตการเปลี่ยนแปลง คนไปทางเดียวกัน ตอนนี้แป้งเป็นสีอะไรคะลูก เป็นสีขาวลองสังเกตสีเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือยัง
เกิดแล้วครับ
เป็นยังไงคะลูก
มันเริ่มเป็นก้อนขึ้นมา
เริ่มเป็นก้อนแล้วตรงกลางค่ะคนตรงกลางด้วยจะไหม้ค่ะลูก ตรงกลางค่ะ คนเป็นไง เป็นก้อนสีอะไร
ก้อนสีขาว
ขาวแบบไหนคะลูก
ขาวแบบมันขุ่น
ขาวแบบไหนคะ
ขาวแบบใสๆ
เด็กๆแต่ละกลุ่มทดลองความเหนียวของกาวที่ผลิตขึ้นแต่ละชนิดตามวิธีที่ออกแบบไว้ เด็กๆบันทึกผลลงในแบบบันทึกผลของกลุ่มตนเองนำเสนอผลการทดลองให้เพื่อนฟัง แล้วนำผลที่ได้ไปให้ครูช่วยบันทึกลงในกระดาษชาร์ตเพื่อสรุปร่วมกัน จากนั้นเด็กๆแต่ละคนบันทึกผลการทดลองของตนเองโดยการวาดภาพ เด็กๆสรุปร่วมกันว่ากาวที่ได้จากแป้งมันมีความเหนียวมากที่สุด และติดกระดาษได้ดีกว่ากาวชนิดอื่นๆ เหมาะสำหรับให้เด็กๆใช้ในการทำงานปะติดกระดาษ และแป้งมันก็หาได้ง่าย สามารถหาได้ในครัวเรือน ในการทำสลามเด็กๆอยากทราบ้ว่า
โอ ยอยากทำสลาม
กาวจากแป้งมันที่ผลิตขึ้นสามารถนำมาทำสลามได้อย่างไร
จากอะไรดีนะคะ
โดยได้ค้นคว้าเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต และเด็กๆออกแบบการทดลอง โดยใช้แป้งมัน 2 ช้อน สบู่เหลว 1 ช้อน แป้งชนิดต่างๆ 3ช้อนสีผสมอาหาร 2-3 หยด
จากการที่เราศึกษาจากอินเทอร์เน็ต สลาม ทำอย่างไรและมีวัสดุอุปกรณ์อย่างไร
สวัสดีค่ะ พวกหนูจะมาทดลองการทำสลามจากกาวแป้งมันค่ะ ผสมแป้งเย็นค่ะ กาวแป้งมันค่ะ สบู่เหลวค่ะ แป้งเย็นค่ะ สีผสมอาหารครับ 2 ช้อนค่ะ อุปกรณ์ดังนี้ได้แก่ แป้งมันครับ สบู่เหลวครับ
กดสบู่1ช้อนค่ะ กดข้างหน้า1ช้อนเก่งมากค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างคะลูกเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เริ่มหนืดแล้วครับ
เริ่มหนืดแล้วครับโอ้โห แล้วเป็นยังไงอีก
มันเริ่มเหนียวครับ
เริ่มเหนียวแล้วสีเป็นยังไง
สีมันเริ่มอ่อนครับ
เพราะว่าอะไรคะสีอ่อนลงไปน่ะ
สีอ่อนเพราะเราใส่แป้ง
โอ้ใส่แป้งเข้าไปโอเคครับ
เด็กแต่ละกลุ่มสังเกตผลการทำสลามของกลุ่มตนเองและของเพื่อน เพื่อลงความเห็นและหาข้อสรุปเกี่ยวกับการทำสลาม พบว่าเด็กพึงพอใจในการใช้แป้งมันผสมกับแป้งเย็นมากที่สุด เพราะมีความยืดหยุ่นและไม่ติดมือ
สวัสดีครับพวกเราจะมา ผลการทดลอง การทำสลามจากกาวแป้งมันค่ะผสมดินสอพอง มันเหนียวติดมือครับแต่มันไม่ค่อยปั้นไม่ได้ครับเพราะมันเหนียวติดมือ มันไม่เหมาะกับทำสลามครับ
เก่งมากครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนู จะมารีวิวการทำสลามจากกาวแป้งมันผสมแป้งเย็นค่ะ นี่นะคะมันหนืดหนืดมากเลยค่ะ ยืดก็ได้ค่ะแต่อย่ายืดแรงนะคะ สวัสดีค่ะ พวกหนู จะมารีวิวการทำสลามจากกาวแป้งมันค่ะ ผสมแป้งเด็กค่ะ มันเหนียวติดมือ